สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิก เอส บี ไอ ครับ
ครับผมสิทธิ์ เอส บี ไอ ครับ
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ครับ รายการที่นักลงทุนมือใหม่ ต้องรู้ควรรู้และ
ทำความเข้าใจไปกับพวกเราสบายโตะครับ
ครับผมอ่าครับพี่สิทธิ์
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็วันนี้ผมก็เริ่มเข้ามาสนใจในเรื่องของ Volume แล้ว
อ่าครับ
อ่าผมเลยอยากทราบคร่าวๆเนี่ยว่า Volume เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรต่อนักวิเคราะห์ครับ
อืม โอเคนะครับ
อ่าครับผม
คืองี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย ปกติเราจะมีข้อมูลอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ก็คือราคาแล้วก็ปริมาณการซื้อขาย ซึ่งปริมาณการซื้อขายมันก็คือ volume ที่นิกถามเมื่อสักครู่นี้แหละ
อืม
นะครับ ส่วนคำถามก็คือว่าแล้วปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงใช่ไหมฮะมันก็คือมันหลักง่ายๆแล้วก็คือมันก็เหมือนกับเป็นแรงที่ผลักให้ราคาเนี่ยมันมันมันปรับตัวไปนั่นแหละ
อืมครับผม
คือเอาง่ายๆก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยเราจะดูทิศทางของราคาถูกไหมฮะก็คือถ้าราคาเคลื่อนไหวไปเป็นยังไงเราก็เราก็วิเคราะห์ไปไปตามทิศทางนั้นๆ
ครับ
แต่ว่าตัวที่จะมา confirm ว่าราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็คือ volume นั่นแหละ
อืม ครับ
นิกลองนึกภาพตามนะสมมติว่าถ้านิกเดินไปข้างหน้าเนี่ยแต่แต่แรงนิกมันแต่แต่แรงนิกอะเริ่มที่จะหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายก็คือนิกจะเดินไปไม่ไหว
อืม
และสุดท้ายก็คือต้องหยุดพักใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เหมือนกับปริมาณการซื้อขายมันก็เหมือนแรงผลักนั่นแหละครับให้มันเกิดให้ราคาเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ไปต่อนะครับประมาณนั้น
อืมครับแล้วอย่างนี้อืมการดู Volume เนี่ยมันมีหลักการมีค่าอะไรบ้างอะครับ
อืมอย่างที่พี่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ไงนิกก็คือว่าคือถ้าปราศจาก volume ที่มันเยอะมากพอเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยทิศทางราคาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ค่อยแข็งแกร่งหรือพูดง่ายๆคือทิศทางมันจะอ่อนแอนะครับ
ครับ
ดังนั้นหลักการง่ายๆเลยของการใช้ volume ก็คือว่าคือถ้าราคากับทิศทางถ้าทิศทางกับ volume อ่ะมันไปในทางเดียวกันหรือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าทิศทางเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกับ
อืม
volume ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าถ้ามันปรับตัวลงพร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นการ
ครับ
confirm ว่าทิศทางของมันถูกต้องและมีความแข็งแกร่ง นึกภาพออกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่ามันมีการปรับตัวลดลงแต่
อืมครับ
volume เนี่ยมันเริ่มบางบางบางลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ทิศทางของราคาเนี่ยมันอาจจะไม่มีความแข็งแกร่งสักเท่าไหร่
อืมครับ
นะครับซึ่งตรงซึ่งตรง volume ตรงนี้เนี่ยมันเอามันสามารถเอามาดูว่าคือแรงขายเนี่ยมันหมดลงไปหรือยังคือถ้าสมมติว่าราคาเนี่ยมันปรับตัวลงมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยแล้ว volume มันพุ่งขึ้นมามากๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
selling climax selling climax เนี่ยมันก็คือเป็นจุดที่อ่าผู้นักลงทุนเนี่ยก็ได้ทำการขายหุ้นออกมาจนเกือบหมดแล้วและตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่ใกล้จะเป็นจุดต่ำสุดของราคาแล้วนะครับมันเอาไว้ใช้วิเคราะห์นะครับควบคู่กับ
อืม selling climax อืมครับ อืม
indicator ต่างๆมา
อืม
ในการหาจุดซื้อขายได้นะครับก็ลองไปฝึกใช้กันดูครับ
ครับ ก็ใครสำหรับคนที่ยังสงสัยก็สามารถถามมาในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเรื่อง Volume ไปเยอะพอสมควรเลย ก็ขอขอบคุณนะครับพี่สิทธิ์อ่าและยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ